เอาละครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม และวันนี้เราจะมาพารับรางวัล Genshin Impact เชิญตัวละคร นะครับผม ก็มิสเตอร์ไนน์วันนี้จะมาเชิญตัวละครนะครับ สู่เส้นทางจุดประกายเพลิงโบราณ โอเค วันนี้เป็นกิจกรรมแจกตัวละครฟรีนะครับ รับไป1ตัว เหลือเวลา อีก 39 วัน 16 ชั่วโมงนะครับ เวลาที่เหลือก็จะประมาณนี้ โอเค ก่อนอื่นมาอ่านรายละเอียดตรงนี้ก่อนนะครับ เกี่ยวกับอันนี้นะฮะ เสียงแต่ประกาศศึกต่อสู้กอง ก้องกังวาน ไปทั่วผืนภูเขา เชิญชวนเพื่อนเก่าและใหม่ มาร่วมกันคว้าชัยเพื่อเกียรติยศพวกคุณ ใน ประเทศแห่งสงครามและเปลวไฟนะครับผม โอเค อันนี้มาดู quest ว่ามีอะไรนะครับ ใน patch 5.0 นี่ครับ เดี๋ยววันอาทิตย์เราค่อยเจอกัน กิจกรรมนะฮะ เดี๋ยวเราจะเจอกัน Star Rail และ Genshin ในอีเวนต์หลักนะครับผม ประมาณวันเสาร์ ทุกวันเสาร์นะครับ Star Rail รอบค่ำ Genshin รอบบ่ายนะครับผม Genshin รอบบ่าย Star Rail รอบดึกนะฮะ ส่วนวันอาทิตย์ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ โอเค อันนี้เราจะทำปลีกออกมานะครับ แยกออกมาจาก part หลัก อ่ะ ก่อนอื่นผมจะเลือกเป็นดีลุกนะฮะ กดไปเลยครับผมเชิญเลยฮะ นี่ครับผมดีลุกตัวละครในฝันในที่สุดก็ได้มาสักที ปึ๊บ แน่ใจ หรือไม่ว่าต้องการเชิญตัวละครดีลุกในช่วงกิจกรรมสามารถเชิญได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น แน่นอนสิครับผม รออะไรล่ะ ไม่
Diluc of Mondstadt.
ได้มาแล้ว
Not interested in.
นะฮะ นี่ครับผมดีลุกนะฮะ ก็ได้คนเดียว ก็มาดูว่าดีลุกเราเป็นยังไงนะฮะ อันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม โอเค ดาบไม่รู้จะใช้อะไร โอ้โห ใช้ได้ใช้ไปก่อนอะ ไม่ซีเรียส เดี๋ยวค่อยหามาอีกที เอาอย่างอื่นไปใช้แทนก่อน เดี๋ยวค่อยหาของมันอีกที ไอ้นี้ พอพูดถึงแล้วก็ผมเองก็หนักใจไม่น้อยนะ ไอ้กลุ่มดาวเนี่ยไม่ต้องไปหวังเลย เพราะว่ามันหายาก ดังนั้นเราต้องสุ่มตัวละคร ให้ได้มากที่สุดอะ อาจจะมีไพโมเจเป็นแสนนะฮะ โอ้โห กว่าจะได้ทั้งหมดเนี่ย แสนเดียวไม่รู้จะพอหรือเปล่า จะปลดล็อกทั้งหมดเนี่ย นะฮะ มันเหมือนกับอีโดลอนของ Star Rail อ่ะ อันนี้เขาเรียกกลุ่มดาวนะ ถ้าเป็น Genshin Impact ก็คาซึฮะ อันนี้ตัวใหม่นะครับ เนี่ยตัวใหม่เนี่ยมันจะ rerun อยู่ที่ด้านซ้ายนะครับ และตัวเก่ามันจะมาอยู่ตรงนี้ อันนี้ตัวเก่านะฮะ อันนี้ตัวใหม่ นี่มาแล้วนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราวันอาทิตย์นะครับ เราจะเจอกับกิจกรรมGenshin Impact ร่องรอยแห่งศิลปะกับมันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะคอยตามมาอีกทีนะฮะ ก็เดี๋ยววันอาทิตย์จะเจอกับไอ้นี้ก่อน ก็เดี๋ยวขอแจ้งข่าวว่าพรุ่งนี้ผมจะมา live Star Rail แบบ speedrun นะครับ อีเวนต์เนี่ยอาจจะอ่านคร่าวๆนะ ไม่ได้อ่านละเอียด แต่ว่าเราสามารถไปอ่านย้อนหลังได้ ไอ้เพชรเนี่ยเรารับไว้แล้วก็เก็บเอาไว้ไม่ต้องใช้นะฮะ เพราะว่ารอไอ้ตัวที่เราอยากได้แล้วค่อยใช้ดีกว่า เพราะถ้าเราใช้ตอนนี้ เชื่อเลยว่ามันไม่ได้ทันทีทันใดนะ ฮะ
I've faced many
ก็ไอ้นี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์อีกที ไอ้นี้เราสามารถรับได้แล้ว เก็บไว้ก่อนนะฮะ ตอนนี้เราไม่ต้องใช้อะไรแล้ว มา จัดสรรตัวละครของเราให้ดีที่สุดนะ
Most of them I defeated.
ฮะ
The rest.
ก็เดี๋ยวเราจะจัดกลุ่มใหม่ ให้เริ่มฟาร์มใหม่นะครับ เอาดีลุกเนี่ยมาไว้แทนนะครับ อันนี้ช่องหนึ่งนะฮะ
Let's finish this swiftly.
ก็เราจะเอาเคยะไปด้วยนะฮะ
Ready when you are.
แล้วก็ชีรูสนี่เป็นตัวฮิว แค่นี้พอนะฮะ ส่วนนี่ครับผมเคชิงกับพี่แต้มเนี่ย เราจะเอาแค่นี้พอ ไอตัว buff เราไม่ค่อยมีนะ ถ้าซิงคิอูกับเบนเนตก็ไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ เอาว่าเป็นแค่นี้แล้วกัน นี่ครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยว ที่จริงอ่ะ เราไม่ต้องใช้เคฉิงก็ได้ เอาชงหลีไปแทน
What shall we do?
นี่ครับ แต้มกับชงหลีอยู่ตรงนี้นะฮะ เราจะใช้พี่แต้มเนี่ยเป็นการโจมตีนะ ใช้ชงหลีเป็นเกราะ ส่วนสองคนนี้ก็เพิ่ม buff ให้พี่แต้ม บาบาร่านี่ก็ใช้ธาตุน้ำเพิ่ม buff ให้แต้มได้ เซียงหลิงก็บวกไฟบวกน้ำเพิ่มให้แต้มชงหลีเป็นเกราะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนเซตนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ดีลุกเคยะนะครับ อันนี้พี่แต้มชงหลี ไอ้นี้ยังไม่ต้องนะครับ มันเยอะไป เอาแค่นี้พอต้องดู quest ต่อไปว่ามันจะให้เราเล่น3ช่องหรือเปล่า โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปเจอในไลฟ์สดวันเสาร์นี้เลยนะฮะ ประมาณตอนบ่าย
No, I have never lost a duel.
นะครับผมหลังจากเลิกงานนะฮะ โอเคครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาดูในวันนี้กิจกรรมวันนี้ดีจริงๆนะครับแจกตัวละครฟรีผมได้ดีลุกมาแล้วเดี๋ยว ID รองผมก็จะรับดีลุกด้วยนะครับอยากได้อยู่เอาไปใช้กับอายาโตะนะครับเพื่อเพิ่ม buff จะดีมากเลยนะผมโอเคกำลังต้องการอยู่พอดี ครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆไว้ให้พวกเราเล่นนะครับผมก็ขอบคุณทีมงาน HoYoverse มากนะครับที่แจกตัวละครฟรีณเวลานี้ขอบคุณจริงๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไว้เจอกัน วันศุกร์นะครับ Star Rail นะครับแบบ ไลฟ์ก่อนกำหนดแล้วก็ เสาร์เนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ step part ตามเวลา นะผมที่กำหนด ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย